สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านสวนต้นนะคะ วันนี้เราจะพามากินของอร่อยกันค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ซอยเรวดี 70 จังหวัดนนทบุรีจ้า ก็จะเป็นบ้านสวนกว้างๆแบบนี้เลยนะ ร้านนี้เขามีให้บริการทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยนะทุกคน มีเมนูอาหารและเครื่องดื่มให้เลือกเยอะแยะมากเลยทุกคน อาหารเหนืออาหารใต้ก็มีครบทุกภาคเลยจ้า เมนูที่เราสั่งในวันนี้ก็เป็นชาเขียวนะ แล้วก็ข้าวตัง น้ำพริกอ่องก็คือเครื่องเคียงเยอะมากเลยทุกคน หมูสเต็กก็คือน้ำจิ้มเขารสเด็ดมาก ผัดไทยก็คือรสชาติอร่อยเข้มข้นมากจ้า พอกินเสร็จเราก็มาถ่ายรูปแล้วก็มานั่งเล่นตรงมุมนี้เลยจ้า ก่อนกลับก็ไม่ลืมที่จะเช็คอินถ่ายรูปมุมโปรดหน้าร้านนะทุกคน น้องเป็นตุ๊กตุ๊กตัวนี้เลย ใครอยากมานั่งชิลแนะนำเลยจ้า ร้านนี้แปะพิกัด ร้านบ้านสวนต้น ซอยเรวดี 70 นนทบุรีจ้า